สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาพูดถึงในเรื่องของการเช็คการเกร็งของมือซ้ายนะครับ มือซ้ายเนี่ย basic อันดับแรกก็คือการกดก่อนนะครับ การกดนะครับ การตบ การเกี่ยว การดัน การไวบราโต้ หลักๆก็จะมีอยู่ประมาณนี้นะครับ กดนะครับ ตบ เกี่ยว แล้วก็ดัน แล้วก็ไวบราโต้นะครับ เราก็จะมาเช็คทีละอันเลยว่าในแต่ละส่วนนะครับ เราจะมีวิธีการเช็คว่าตัวเองเนี่ยมีการเกร็งอย่างไรบ้างนะครับ เริ่มจากการกดก่อนนะครับ จริงๆ น้ำหนักการกดกีตาร์แต่ละตัวเนี่ยมันไม่เท่ากันอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าระยะของสายนะครับ น้ำหนักของสายกีตาร์โปร่งกีตาร์ไฟฟ้าสายเบอร์ 9 เบอร์ 10 ตั้งสายสูง core radius 7.5 core radius 16 พวกนี้จะทำให้น้ำหนักการกดแตกต่างกันทั้งหมดนะครับ แต่ว่าเราจะเช็คได้โดยการ สัมผัสสายก่อนนะครับ แล้วก็ค่อยๆดันมาจนถึง fret นะฮะ จะไม่ออกแรงกดใดๆนะครับ ออกแรงแค่ผลักสายเข้ามาหา fret นะครับ ถึงหน้า fret เฉยๆนะครับ ยังไม่ต้องกด fret นะฮะ แล้วก็เพิ่มน้ำหนักการกดอีกนิดนึง นะครับ จนเราหาจุดที่เบาที่สุดในการกด แต่ว่ายังคงให้เสียงในการกดที่ดีที่สามารถดีดแล้วมีโน้ตที่ชัดเต็มได้นะครับ ทีนี้เราก็จะมาเช็คนะครับว่าถ้าเรากดแรงกว่านี้อีกนิดนึงเนี่ย มันจะมีปฏิกิริยาอะไรต่อนิ้วที่ไม่ได้ใช้ ผมจะเน้นไปในทางนิ้วที่ไม่ได้ใช้นะครับ เพราะว่าเวลาที่เราเล่นโน้ตตัวถัดไปเราต้องใช้นิ้วที่เหลืออยู่แล้วใช่ไหมครับ เพราะฉะนั้นถ้าเรากดนิ้วชี้ปั๊บ3นิ้วที่เหลือมีการเกร็งเนี่ย นั่นแสดงว่ามันมาผิดทางแล้วนะครับ มันมีอะไรผิดพลาดในมือเราแน่นอนไม่ว่าจะเป็นการวางมือการหาตำแหน่งลายของกล้ามเนื้อนะครับ วิธีการกดต่างๆ นิ้วที่เหลือจะต้องเบาเบามากๆครับ เบาเหมือนไม่ได้ใช้งานนะ นี่ไม่ได้ใช้งานรู้สึกแบบไหนนะครับ เวลากดนิ้วชี้ก็ต้องรู้สึกแบบเดียวกันนะครับ เวลากดนิ้วกลางก็ต้องรู้สึกแบบเดียวกันนะครับ 3 นิ้วที่เหลือนิ้วนางเหมือนกันนะครับ นิ้วก้อยนะครับ ผมจะลองเพิ่มน้ำหนักกดมากขึ้นกว่าเดิมนิดนึงนะครับ เพื่อเช็คดูว่า เราสามารถที่จะ control นิ้วที่เหลือได้ดีไหมนะครับ อาจจะมีตึงๆมือนิดนึงเพราะน้ำหนักกดที่ใช้ test เนี่ยมันสูงนะครับ ทีนี้ผมก็จะมาเช็คเทคนิคต่อไปนะครับ นั่นก็คือการตบนะ ผมจะพยายามควบคุมให้เกิดมีปฏิกิริยา reflex น้อยที่สุดนั่นคือการกระตุกของกล้ามเนื้อ นิ้วที่ไม่ได้ใช้นะครับ เนี่ยผมจะไม่ให้มีการแบบว่าเกร็งนิ้วก้อยออกไปอย่างนี้นะไม่เอานะครับ เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มระยะให้ดูนะฮะ ประมาณนี้โอเคดูนะครับ เนี่ย ผมจะตบเข้าไปปั๊บ เนี่ยนิ้วก้อยก็ยังอยู่ปกติของมันนะฮะเนี่ยแบบนี้ เพราะว่าถ้าสังเกตลักษณะของนิ้วนะครับมีการเล่นปุ๊บ นิ้วก้อยสวนทางกับนิ้วนางอย่างเงี้ยนั่นแสดงว่ามันมีการตึงเกร็งขึ้นนะครับนิดหน่อยระหว่าง ช่วงนี้ของนิ้วนะครับแต่ว่าไอ้นิดหน่อยตรงนี้เนี่ยถ้าเกิดมันสะสมเข้าเรื่อยๆเนี่ยมันจะเกิดปัญหาของนิ้วขึ้นนะครับเพราะว่ามันมีการเกร็งนิดๆหน่อยๆเนี่ยร่างกายมันก็จะจดจำนะครับเพราะฉะนั้นพยายามนะครับตบดู ตบแล้วเช็คนิ้วดูดีๆนะครับตบแล้วค้างนิ้วไว้ก่อน เนี่ย ถ้านิดๆหน่อยๆไม่เป็นไรนะครับแต่อย่าให้มันรีเฟกจนถึงแบบอาการเกร็งแบบว่าเราสัมผัสได้อะไรพวกนี้ ต่อไปตบดูนะครับนิ้วนาง นิ้วก้อย นะครับแล้วก็มาเช็ค pull off ดู เหวี่ยงนิ้วเต็มๆวงก็ได้ครับเช็คดูดีๆว่า วิธีการเราเนี่ย ถ้าเราต้องเบี่ยงแบบเต็มๆอ่ะเวลาเราเล่นพวกลูก มันต้องเบี่ยงนิ้วค่อนข้างกว้างแล้วก็เร็ว มันมีการตึงเกร็งไหมเวลาที่เราเบี่ยงกลับ นะครับ ถ้ามันมีการเกร็งนั่นแสดงว่าท่าทางเรามันไม่เหมาะสมกับการเล่นแบบนั้นละนะครับเราต้องหานั่งหาดูว่า ถ้าเราทำเต็มวงแล้วเนี่ยวงแบบไหนที่จะทำให้เรารู้สึกสบายแล้วก็คือสามารถทำได้แรงอ่ะแต่ว่ารู้สึกสบายอยู่ ต้องสัมผัสสายขนาดไหนนะครับต้องขยับนิ้วลักษณะแบบไหนที่จะทำให้ทุกอย่างเนี่ยมันไหลโฟลว์นะครับให้เรารู้สึกว่ามันไม่เกร็งนะครับโดยธรรมชาติอยู่แล้วนะครับต่อมาเทคนิคดันสายนะครับดันสายจะเป็นเรื่องที่ใช้กำลังนิ้วเยอะที่สุดแล้วนะครับเพราะต้องต่อสู้กับแรงตึงของสายนะครับ ในวิธีการผมเนี่ยก็คือเราจะไม่กดสายแรงเกินไปนะครับเพราะว่าการดันสายเนี่ยมันมีความตึงของสายอยู่แล้วนะครับ เนี่ย เพราะสมัยก่อนเนี่ยเรากดแรงบางทีตอนเด็กๆเนี่ยผมกดแรงนะครับแล้วก็ดันขึ้นไปเนี่ยบางทีรู้สึกว่ามันใช้แรงนิ้วเยอะแล้วมันเมื่อยเร็วหมดแรงเร็วนะครับ วิธีนี้จะทำให้เรา save แรงตัวเองได้ดีมากนะครับ และยังต่อยอดไปถึงเรื่องของการ vibrato ด้วย เนี่ยอย่างสมมติ vibrato ลงเนี่ยผมก็งุ้มเข้ามาข้างบนหน่อย ให้ลักษณะของสายมันปาดอยู่บน fret นะมันไม่ถูกกดลงไปที่ fret นะครับ ลดอาการสึกของ fret ด้วยนี่เป็นผลพลอยได้จากการที่เราใช้น้ำหนักนิ้วที่ดีนะครับ ประมาณนี้ครับลองเช็คตัวเองในเรื่องของการเกร็งดูส่วนมือขวานะครับมันก็จะมี วิธีการเช็คอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวเราจะค่อยมาพูดถึงเรื่องของมือขวาในคลิปต่อไปครับผมโอเค ยังไงก็ถ้าชอบเนี่ยกด subscribe กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้เพื่อเป็นวิทยาทานความรู้นะครับ ใครมีคำถามอะไรก็สามารถที่จะถามใต้คลิปนี้ได้นะครับถ้าเป็นประโยชน์ผมก็จะนำมาอธิบายนะครับตามความรู้เท่าที่ผมมีนะครับเผื่อที่จะสร้างประโยชน์ให้กับทุกคนได้นะครับอย่าลืมนะครับเกียร์เรสเนี่ยช่วยให้เราวางมือแล้วสามารถที่จะ เล่น นิ้วสบายมากนะครับ ส่งผลไปถึงเรื่องของการยืนเล่นด้วยครับผมลาไปก่อนครับสวัสดีครับ